ล่าสุดดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลเตรียมขยับเสริมแนวรับครั้งใหญ่ หลังมีรายงานว่าพวกเขากำลังเตรียมการเจรจาคว้าตัวมาร์ค เกฮี กองหลังตัวเก่งของคริสตัล พาเลซมาร่วมทีม เกฮีวัย ยี่สิบสาม ปี เหลือสัญญากับปราสาทเรือนแก้วอีกแค่ปีเดียวเท่านั้น และเจ้าตัวก็แสดงจุดยืนชัดเจนว่าไม่ขอต่อสัญญาใหม่ ทำให้อนาคตของเขากับทีม ดูเหมือนจะชัดเจนว่าต้องย้ายออกในซัมเมอร์นี้แม้จะมีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลคือทีมเต็งที่มีโอกาสคว้าลายเซ็นของแข้งรายนี้มากที่สุด และคาดว่าทางหงแดงจะเร่งเปิดโต๊ะเจรจากับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตาม การเจรจาครั้งนี้ก็ไม่ง่ายซะทีเดียว เพราะพาเลซตั้งค่าตัวของเกฮีไว้สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ แต่ด้วยสถานการณ์สัญญาที่เหลือเพียงปีเดียว ทำให้หลายฝ่ายมองว่าราคาที่สมเหตุสมผลน่าจะอยู่ราวๆ สี่สิบ ล้านปอนด์และอย่าลืมนะว่าเชลซีอดีตต้นสังกัดของเกฮียังถือสิทธิ์ส่วนแบ่งค่าตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามข้อตกลงที่เคยทำไว้ตอนขายออกไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในราคา สิบแปด ล้านปอนด์อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ดีลนี้มีความเป็นไปได้มากขึ้นก็คือลิเวอร์พูลอาจใช้ข้อเสนอเรื่องตำแหน่งตัวจริงเป็นตัวล่อ เนื่องจากตอนนี้แนวรับของพวกเขากำลังมีการเปลี่ยนแปลง โดยจาเรลควอนซากำลังจะย้ายไปไบเออร์เลเวอร์คูเซน ส่วนอนาคตของอิบราฮิมาโกนาเต้ก็ยังไม่แน่นอน และสัญญาก็เหลือแค่ปีเดียว แถมการเจรจาเรื่องต่อสัญญาก็ล้มเหลวไปก่อนหน้านี้ด้วย เรียกได้ว่าลิเวอร์พูลกำลังวางแผนอนาคตแนวรับอย่างจริงจัง และเกฮีก็คือเป้าหมายหลักในซัมเมอร์นี้แฟนหงแดงคิดว่ายังไง เกฮีเหมือนจะเป็นตัวจริงที่แอนฟิลด์หรือเปล่า แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ